กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อ่าครับมาพบมาเจอกันนะครับช่วงบ่ายๆครับมื้อนี้วันที่สิบเก้าครับ พฤษภาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ารัฐบาลประกาศผล งวดวันที่สิบหก ไปได้ สองสาม วันนะครับอ่า วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับถือว่ามาเร็วนะครับแนวทางของปู่โคราชนะครับ เลขตารางเงินล้านนะครับ อ่างวดที่ผ่านมานะครับ ในตารางนะครับของปูนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะเอาให้เบิ่ง นะครับมีเก้ามีศูนย์ มีหนึ่ง มีสี่มีห้ามีหกก็คือครบสูตรเลยนะครับ อ่าทั้งบนทั้งล่าง นะครับเลขตารางเงินล้านนะครับ ของปู่โคราชนะครับ งวดนี้นะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางปู่โคราชนะครับได้ส่งตัวเลขแนวทางครับถือว่ามาเร็วนะครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับปู่โคราชนะครับอาช่วงนี้นะครับบ่ได้ไปสัมภาษณ์สดๆปู่ อ่าก็ฝากบอกปู่ไปทางคลิปนะครับเป็นยังคิดฮอดคิดถึงอยู่เด้อปู่ นะครับสำหรับปู่โคราชนะครับอ่าเดี๋ยวมีโอกาสนะครับว่างๆนะครับแอดวิไลจะไปสัมภาษณ์สดๆปู่อยู่นะครับ อ่านะครับแนวทางปู่โคราชนะครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปู่ นะครับที่ยังส่งตัวเลขแนวทางนะครับให้ทีมงานของเฮาอยู่นะครับถึงแม้สิบ่ได้ไป หาถึงวัดนะครับปู่โคราชนะครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณอ่าหลวงปู่หลายๆนะครับ อ่าแอดวิไลก็ยังคิดฮอดปู่อยู่ครับเดี๋ยวจะไปสัมผัสสดๆสักวันนะครับ อ่าครับงวดที่ผ่านมานะครับ ชุดจับคู่ของปูเข้าเป็นตัวกลับชุดล่างนะครับเข้าเป็นตัวกลับคือคือล่างแตกหกศูนย์นะครับของปูเข้าศูนย์หก นะครับนี่คือล่าง และแนวทางชุดบน แนวทางแตกเก้า หกเก้าศูนย์นะครับเลขในตารางของปูมีนะครับ ที่ไล่มาอยู่นี่ทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขแต่ล่างของปูมาให้เห็นนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาเบิ่งว่าชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางแอดวิไล นะครับแล้วก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับทุกยอดไลค์ยอดแชร์ที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้ทางแอดวิไลนะครับถึงแม้เป็นช่องน้อยๆนะครับแอดวิไลก็ขอก้าวเดินไปข้างหน้า นำหมู่เพิ่นช่องใหญ่ๆนะครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับเอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาพูดคุยกันไปนำนะครับช่วงนี้นะครับก็ อากาศร้อนอบอ้าวนะครับทางบ้านแอดวิไลได้ยินข่าวว่าเห็ดเพาะออกแล้วนะครับ ใครจะไปเก็บกะ พ่อได้แก่งอยู่นะครับพุละเก็ตแปดขีดยังมาถึงกิโลนะครับพึ่งออกนะครับฐาน อ่าประมาณคือสิพึ่งออกนะครับเห็ดเพาะเริ่มออกนะครับ อ่า จะได้เฮาเขามาเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกันครับปู่โคราชนะครับล็อกเงินล้านอ่าเลขตารางเงินล้านนะครับ หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปู่สิได้ตัวใดมาฝากมาตอนกันครับ ครับก่อนจะไปเบิ่งงวดวันที่หนึ่งครับเฮามาเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับเป็นธรรมเนียมนะครับอ่าก็คือนี่ครับเลขในตารางนะครับก็คือเลขตารางเงินล้านของปูนะครับ อ่าบนนะครับแตก หกเก้าศูนย์นะครับแนวทางของปูเป็นบนล่างนะครับ อ่าแนวทางของปู่โคราชเป็นบนล่างนะครับนี่คือบนแตกหกเก้าศูนย์ นะครับนี่คือเลขในตารางล่าง หกศูนย์ มาให้เห็นในตารางเงินล้านของปูนะครับวิ่งไปที่ ศูนย์กับสี่ นะครับเขาตัวเด่นนะครับเลขวิ่งนะครับก็คือศูนย์ ศูนย์ไปบนไปล่างนะครับ เอาง่ายๆศูนย์ไปบนไปล่างนะครับ อ่าชุดจับคู่นะครับเข้าเป็นตัวกราฟครับชุดล่างเข้าเป็นศูนย์หก นี่ครับ นี่คือหลักฐาน อ่างวดที่ผ่านมานะครับก็คือ สองสาม วันที่ผ่านมาเอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน นะครับหลักฐานเก่าอ้างอิงนะครับ อ่าต่อไปครับเอามาเบิ่งงวดประจำวันที่หนึ่ง มิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเอามาเบิ่งเลขในตารางกันก่อนนะครับ อ่านี่ครับปู่โคราชนะครับ อ่าเอาเบิ่งเลขในตารางกันก่อน เดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนเลขในตารางให้ดูก่อนนะครับ อ่าเฮาเบิ่งเลขในตารางกันก่อน เลขตารางงวดนี้ปู่จะได้ตัวไหนนะครับมาเบิ่งกัน อ่า เบิ่งเลขในตารางกันก่อนนะครับ เลขในตารางครับงวดนี้ปู่โคราชนะครับอ่าคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลยนะครับ อ่าเบิ่งเลขในตารางกันก่อน อ่างวดนี้นะครับคือ สาม สี่ ห้า แปดเก้าศูนย์ แปด เก้า ศูนย์อ่านี่ครับ เลขในตารางของปู่นะครับงวดนี้นะครับ สามสี่ห้าแปดเก้าศูนย์ อ่านี่คือเลขในตารางนะครับ อ่ะวิ่งนะครับงวดนี้ อ่ามาเบิ่งวิ่งกันต่อเลยนะครับวิ่ง วิ่ง แปดกับเก้าเอา มีเก้าติดมานะครับ เอฟ ซี แปด กับ เก้า นะครับแปดกับเก้า ครับอ่ะจับคู่กันเลยนะครับ จับคู่ สามแปดครับ คู่แรกคู่ที่สองครับ สี่แปด คู่ที่สามครับ ห้าแปด ต่อไปครับ สามเก้า ต่อไปครับสี่เก้า ต่อไปครับห้าเก้าอ่าคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยเด้อครับที่แคปหน้าจอไม่เป็น ต่อไปครับ สามศูนย์ สี่ศูนย์ครับ ห้าศูนย์ อ่าปูกระจับออกมาจากตารางนะครับ เอฟ ซี อ่าคุณพ่อคุณแม่ชัดเจนอยู่เนาะครับอ่า อ่าเดี๋ยวครับแอดวิไลปรับมุมกล้องให้อ่าแคปหน้าจอกันนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่ง อ่าปู่โคราชนะครับ อ่า ปู่โคราช หนึ่งมิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ตารางเงินล้านอ่าลืม เอฟ ซี ลืมบ่ได้ บน บวกล่างเดี๋ยว เอฟ ซี จะถามนะครับแนวทางของปู นะครับเป็นบนบวกล่างนะครับ อ่าปูไห่มาแบบใดนำเสนอแบบนั้นนะครับ อ่าบนบวกล่าง อ่าเลขตารางครับเบิ่งเลขตารางก่อนครับงวดนี้นะครับ สามสี่ห้าแปดเก้าศูนย์ งวดที่ผ่านมามาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับอ่า แอดวิไลได้โชว์ไปแล้วต้นคลิป วิ่งครับแปดกับเก้า แปดกับเก้าเด้อ เอฟ ซี อ่าปูเน้นตัวนี้ครับ งวดนี้ปูเด่นไปที่แปด งวดที่ผ่านมานะครับปูเด่นศูนย์ อ่าติดทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดที่ผ่านมาครับเพราะว่าปูวิ่ง เด่นศูนย์เม็ดเดียวนะครับ อ่าเด่นไปที่แปดนะครับเลขวิ่งนะครับเด่นไปที่แปดอ่าแนวทางครับจับคู่ครับมี สามแปด สี่แปด ห้าแปด สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ปูเน้นมาให้พร้อมเลยนะครับ เอฟ ซี อ่าปูเน้นตัวนี้นะครับจะถูกรถใหญ่ เอฟ ซี บอ ปูเด่นให้ไปที่ สี่แปดครับ และมีตัวรองอยู่สองคู่นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ ตัวรองสองคู่คือ ห้าแปด กับสามแปด นี่คือตัวรองนะครับ อามักชอบแคปหน้าจอครับพิจารณาฝากตอนกันครับบ่มักปล่อยผ่าน ทางส่องนำเสนอเป็นแนวทางครับแอดวิไลกระทวนตัวเลขให้ฟังเป็นทีเรียบร้อย จากลากันไปให้ เอฟ ซี คุณพ่ออยู่ดีมีแห้งครับสุขๆวันมันลำรวยกันสุขุสุขคน อ่าอย่าเก็บอย่าไข่อย่าป่วยนะครับโชคดีมันมันเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ